เป็นตุ่มขึ้นมาบริเวณผิวหนังบริเวณไรผมเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นตามแขนตามขาคออย่างเงี้ย เริ่มคันเป็นใสๆด้วยนิดนึง อย่างเงี้ยใช่อีสุกอีใสไหมคะ หรือว่าเป็นโรคอย่างอื่นได้ด้วย อันตรายไหมนะ รักษาอย่างไร โรคอีสุกอีใสหรือโรคสุกใสนะคะ เกิดจากการติดเชื้อไวรัสค่ะ ชื่อไวรัส Varicella หรือ Human Herpes Type 3 นะคะ เป็นเชื้อเดียวกับปุ่มซอสเตอร์ของงูสวัดนะคะ โรคนี้ก็ สามารถหายได้เองนะคะ การติดต่อของโรคนี้ติดต่อกันง่ายค่ะ ระยะแพร่เชื้อก็คือก่อนที่จะมีอาการ 1-2 วันที่เรารับเชื้อไวรัสเข้าไปแล้วเนี่ยก็สามารถแพร่เชื้อได้แล้วนะคะ จนถึงระยะที่ตุ่มหายละตกสะเก็ดแล้วเนี่ยก็ยังมีการแพร่เชื้อได้อยู่ เพราะฉะนั้นบางคนคิดว่าตัวเองหายจากการเป็นอีสุกอีใสแล้ว อย่างเด็กๆเนี่ยค่ะ ตุ่มเริ่มตกสะเก็ดแล้วไปโรงเรียน คิดว่าหายแล้วก็ไปแพร่ให้เพื่อนๆได้นะคะ ซึ่งการแพร่กระจายเชื้อเนี่ยการใช้ของร่วมกันการหายใจรดกันไอจาม ใช้สิ่งของร่วมกันพวกนี้ติดต่อได้หมด หรือสัมผัสกับตุ่มหนองที่ผิวหนังโดยตรง นี่ก็สามารถติดต่อได้นะคะ มาดูอาการดีกว่าว่าอาการอีสุกอีใสเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากที่เราติดเชื้อไวรัสได้ 1-2 วันอาจจะเริ่มมีไข้ค่ะ เป็นไข้ต่ำๆหรือไข้สูงก็ได้ อาจจะเริ่มมีปวดเมื่อยตามตัว ปวดหัว เบื่ออาหาร แล้วก็เริ่มมี ผื่นแดงราบขึ้นค่ะ ตอนแรกเลยจะเป็นแค่แดงๆที่ผิวหนังนะคะ ไม่นูนไม่อะไร เป็นแดงๆเป็นผื่นราบค่ะ หลังจากนั้น ในหนึ่งตุ่มเนี่ยมันจะเริ่มมีระยะของมันนะคะ จะเริ่มนูนขึ้นเป็นนูนๆ ต่อมาในนูนๆนี่แหละที่พ้นผิวหนังไปเนี่ย มันจะเริ่มใสๆค่ะ แล้วก็หลังจากใสได้ระยะหนึ่งก็จะตกสะเก็ดดำๆแห้งหายไป โรคอีสุกอีใสจะเกิดอย่างเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในหนึ่งตุ่มจะมีอายุของมันจนครบรอบจนตกสะเก็ดถึงจะหายถึงจะแห้งนะคะ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 5-20 วันค่ะ คือประมาณเกือบ 3 สัปดาห์เหมือนกันนะคะ บางคนก็ 1 สัปดาห์ถึง 3 สัปดาห์ประมาณนี้ค่ะ แรกๆอ่ะตุ่มจะเริ่มขึ้นที่หนังศีรษะที่ไรผมก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มขึ้นที่ใบหน้า ลามไปแผ่นหลังนะคะ เราถึงจะมาลำตัวแล้วมาแขนขา ถ้าเป็นในเด็กก็จะ หายได้ง่ายกว่าในผู้ใหญ่ ในผู้ใหญ่นี่จะเป็นเยอะนะคะ แล้วก็ ต้องระมัดระวังโรคแทรกซ้อนด้วยค่ะ อัตราการเกิดโรคแทรกซ้อนก็มีบ้างนะคะ ซึ่งโรคแทรกซ้อนนี่ก็อันตรายค่ะ ถ้าเกิดแล้วก็ต้องรีบรักษานะคะ มาดูการรักษากันดีกว่าค่ะ การรักษาและการปฏิบัติตัวค่ะ โรคนี้สามารถหายเองได้นะคะ เพราะว่าเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะ ไม่มียาฆ่าเชื้อไวรัสตัวใด แต่เขาให้รักษาตามอาการค่ะ เช่น ถ้ามีไข้ก็เช็ดตัวลดไข้ กินยาลดไข้ ถ้ามีผื่นขึ้นคันนะคะ จะมีอาการคันด้วยนะ เราก็กินยาแก้แพ้แก้คันไป ทาคาลาไมน์โลชั่นได้ค่ะ แต่อย่าทาพวกสเตียรอยด์นะคะ ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ออกกำลังกายตามความเหมาะสม รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อไปเสริมสร้างภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานให้กับร่างกายเรานะคะ การกินยานะคะสำคัญมากถ้าเป็นไข้หรือปวดเมื่อยปวดหัวเนี่ยกินยาพาราเซตามอลได้ปลอดภัยนะคะ ห้ามกินกลุ่มแอสไพรินนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้สามารถทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนทำให้ตับอักเสบรุนแรงได้นะคะ การรับประทานยาก็ต้องรับประทานอย่างระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงการแคะแกะเกาใด ๆนะคะ ยิ่งแกะเชื้อโรค ติดเล็บเรามาเป็นเชื้อแบคทีเรียติดซ้ำอย่างนี้ได้ แล้วถ้าเชื้อแบคทีเรียเข้าไปในแผลแล้วซึมเข้าไปในหลอดเลือด แล้วก็เข้าไปเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ จะทำให้อาการรุนแรงได้ เป็นตับอักเสบได้ เป็นปอดอักเสบได้ หรือเป็นฝีในปอดก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งโรคแทรกซ้อนพวกนี้สามารถเกิดขึ้นได้ แต่โดยทั่วไปก็ไม่ได้อันตรายมากขนาดนั้นนะคะ ถ้าเป็นมากมีอาการซึมลง หายใจเหนื่อยหอบ เริ่มมีปวดแก้วหูรุนแรงปวดหูมากนะคะ แล้วเริ่มมีปอดอักเสบ ตับอักเสบ ติดเชื้อในสมอง นี่คือโรคแทรกซ้อนนะคะ ต้องรีบไปพบแพทย์นะคะ การป้องกันค่ะ สามารถป้องกันได้ค่ะ หลีกเลี่ยงการไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนที่ป่วยเป็นอีสุกอีใสนะคะ ถ้าเด็กที่เป็นอีสุกอีใสก็หยุดเรียนนะคะ อย่าไปเรียน เพราะว่าถ้าไปโรงเรียนก็ไป แพร่กระจายเชื้อให้เพื่อนๆได้ค่ะ การใช้สิ่งของร่วมกันนี่ก็ต้องหลีกเลี่ยงกับผู้ที่ป่วยแล้ว เพราะถ้างั้น เรามีโอกาสติดเชื้อสูงมากนะคะ การดูแลร่างกายให้แข็งแรงอยู่สม่ำเสมอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ กินอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำมากๆ พักผ่อนให้เพียงพอ นี่ก็เป็นการป้องกันการติดเชื้อชนิดหนึ่งนะคะ แต่โรคอีสุกอีใสหลังจากติดเชื้อนะคะ เชื้อจะฝังอยู่ในปมประสาท แล้วสามารถกลับไปเป็นโรคงูสวัดได้นะคะ เมื่อร่างกายมีภูมิต้านทานต่ำก็จะกลับเป็นงูสวัดได้ค่ะ เดี๋ยวนี้อีสุกอีใสมีวัคซีนแล้วนะคะ สามารถฉีดวัคซีนอีสุกอีใสได้ค่ะ แต่ต้องจ่ายเงินเองนะคะ รัฐบาลไม่ได้สนับสนุน โดยวัคซีนตัวนี้จะเริ่มฉีดหลังจากอายุครบ 1 ปีค่ะ แล้วก็ฉีดอีกครั้งเมื่อประมาณอายุ 4-6 ขวบ เป็นการกระตุ้นนะคะ ก็จะมีภูมิคุ้มกันโรคอีสุกอีใสได้ ก็จะทำให้ไม่เกิดอีสุกอีใส หรือถ้าเกิดก็ความรุนแรงน้อยอาจจะมีแค่นิดๆหน่อยๆ เป็นไม่รุนแรงเป็นไม่ขึ้นเยอะนะคะ มีวัคซีนแล้วค่ะ บางโรงพยาบาลอาจจะมีวัคซีนรวมค่ะ ที่รวมอยู่ในหัดเยอรมันนะคะ เป็นฉีดเข็มเดียวได้วัคซีนหลายตัวอย่างนี้ก็มีค่ะ ถ้าสนใจลองติดต่อสอบถามที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านได้นะคะ โดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอีสุกอีใสมันจะเกิดขึ้นในหนึ่งตุ่มนะคะ มันจะเกิดขึ้นจนครบ แล้วก็เกิดจนครบทั่วร่างกาย ไม่มียาตัวไหนที่จะไปห้ามมันเกิดได้นะคะ ถ้าได้เกิดแล้วต้องเกิดให้ครบก่อน ซึ่งก็อย่างน้อยก็ประมาณ 5-7 วันนั่นแหละค่ะ แต่บางคนก็กว่าจะแห้งกว่าจะหายจริงๆก็เป็น 3 สัปดาห์เลยนะคะ กินยาแก้แพ้ได้นะคะ CPM คลอเฟนิรามีนนั่นเองค่ะ แก้แพ้แก้คันนะคะ แล้วก็กินยาพาราเซตามอลหรือทายาคาลาไมน์โลชั่น อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ ห้ามเกาค่ะ รักษาตามอาการดื่มน้ำเยอะๆ เดี๋ยวอาการก็ดีขึ้นนะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ